มือนี้นะครับ จริง ๆ วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดจริง ๆ วันเกิดบอสพรุ่งนี้ใช่ไหมนาตีวันที่สิบสองใช่ไหม
ใช่ มืออื่นต้องมากะ
แต่นะครับ ผมว่าอยากไปวุ่นวายอย่างอื่น ก็คือหมายว่า ก็ไม่รู้แขกไปจะมาเยอะใช่ไหม
อืม
การที่จะมอบอะไรให้บอสเนี่ย ผมเลยว่าให้แขกผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนจัดการตรงนั้น วันพรุ่งนี้ แต่ว่ามือนี้ผมตั้งใจที่จะมาให้บอส
จะมาให้ก่อนเพื่อนเลย
ก็คือก่อนนะ
นั่นแหละ
ขออนุญาตครับ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นอ๋อนี่เหรอ
เอ่อ พอดีมีคนฝากของมาให้ครับบอสเนี่ยครับ
ซื้อหยัง
เอ่อชื่ออาทิตย์บุญทุ่นครับ
บอก
แนน
มาหมองนี่ก็ได้มาหมองเตียงแจ้ง
เนาะ
ไหนทำไมเป็นรูปนาฬิกานี่
เอาเอาซื่อๆจริงๆอ่ะจะให้
วิ
เฮ้ยไม่ให้วะเฮ้ยเฮ้ยตื่นวะ
เอามาเป็น
จริงจริงจริงๆน่ะ
คิดเอง ก็มี
คือคือบอสวันเกิดบอสพรุ่งนี้ แต่ว่าผมเลือกสิ่งให้ก่อนเด้อเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะให้เป็นหน้าที่แขกผู้หลักผู้ใหญ่บอสผมจะไม่ยุ่ง
อืมอืม อืม
เพราะว่าถ้าเอาขึ้นไปให้มันกับสีสวนกัน
อืม
มันก็จะยาวเนาะเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่มือนี้ให้
เสียงอะไรเขาเต้นกันเหรอข้างบน
ใช่ ปีนี้ผมยังให้หลายเด้อเนาะไม่มีอะไรให้เยอะจริงๆเนาะก็ประมาณเท่าที่ให้ได้
อื
อะไรอย่างนี้แต่ว่านี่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 ให้ไว้ละเออ
ม ไหนดูซิ
อ่า ให้บอลนะครับเนาะ
ขอบพระคุณครับ อะไรก็ดีหมดนั่นแหละ
แต่ให้ด้วยใจจริง
ยังก็ดีเบิร์ดพี่น้องมัน
นะครับ
ว้าว ของที่ต้องใช้ทุกวันนะนี่
ผมเห็นบอลใส่ตลอดไง ตัวนี้เป็นรุ่น limited นะครับ
อืม
ยกขึ้นให้โชว์นอน
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้คือมีสองสั้น
พี่หนุ่ม มันก็มีสองสั้นพี่หนุ่ม
ไม่รู้ <laughs> อันนี้เชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะ
เอาจริงเหรอ
จริง ตัวใหม่ล่าสุดไง
แล้วมันจะมันมันจะฟังยังไงอ่ะ มันจะดูยังไงบลูทูธมันจะ
อ่า มันมันจะเป็นระบบดิจิตอลเชื่อมเข้าหากัน
อุ้ยนาฬิกา
อ่า
นาฬิกาน่ารักของคาซิโอ แล้วก็มีจากห้างทองเยาวราชด้วย
แก่ไหม
ขอแก่แล้วกันก็คือหนักแท้
อืม ปาด
ชั่วโมงเท่าบาทอะไรนี่
เกือบหาหมื่น
แล้วซื้อทองสิบบาทนะ
ผมเคยเห็นบอลไซผมคิดว่าบอลอาจจะมากนะ
แหวนทองฮะทุกคน
ลักษณะนี้ นะ
หืม
โอ้อันแบบนี้มอนบอดมาก
เล
เพราะผมิเคยเห็นบอลไซ
ศ ใส่ตลอด
แม่นบ่
หนักมาก
อืมใส่
พอดีไหม
เสด็จบอเนาะ
พอดี
พอดีเป๊ะเลย
เป็นไง
เท่าไหร่นี่ไซส์เท่าไหร่นี่ จะได้บอกเขาถูกเวลา
อันอ่า
ให้เป๊ะจัง
ประมาณห้าสิบ แม่ออมสินเป็นผู้ร้อง ก็เลยเราเลยเห็นว่า
เหรอ
มือบอดบ่เกิดนี่แท้ๆว่าท่านรู้ไหมทำไมเลือกแหวน
เรื่องมาก
ว่ารู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
แหวนเป็นเครื่องแต่งกายได้ที่ไม่บรรลุงพลังแต่ถ้าเป็นกระไรแขนโอกาสขาดมีเพราะว่าบอสเปลี่ยนเสื้อบ่อย
อืม ใช่ เนี่ย
เออ
ขอบคุณพี่หนุ่มนะฮะ ที่วันนี้มีทั้งนาฬิกาแล้วก็แหวนทองคำเทปฝังเพชร
ครับผม
ถึงแม้ไม่ให้อะไรก็ไม่ไม่เป็นอะไร เพราะว่าเราก็ดูแลกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าพี่หนุ่มก็มีให้ทุกปีนั่นแหละ เพราะเขาเป็นเสี่ยหนุ่มแล้วทุกวันนี้
จริง
โรงงานแคบหมูเสี่ยหนุ่มร้อยล้าน
อย่าลืมนะว่าสิ่งที่ได้มามาจากคุณนี่นะครับแต่การร่วมแรงร่วมใจพี่น้องคือคือจริงๆผมผมบอลมาผมอย่างนี้คอนเทนต์กับบอสเดจริงๆผมไม่ค่อยได้ถ่ายกับบอสด้วยซ้ำ
ไม่ค่อยได้ถ่ายที่เรื่องเท่าไหร่หรอก
เพราะว่า
นานๆทีนะ
ใช่นานๆทีแต่ว่าไห่ไห่หนีแล้วข่อยไม่ได้คิดว่าสีเฮ็ดคอนเทนต์พร้อม อันนี้คือข่อยไห่ในใจข่อยจริงๆ เจ้าอย่าลืมนะว่า พี่น้องครับ คือคือให้พูดตรงนี้หน่อยแล้วกัน การที่คนคนหนึ่งล่มเนาะแล้วมีคนมาดึงเราขึ้นเนี่ย มันหายากนะ คือคือเหมือนข่อยหายใจพลิตพอรอแล้วงวดรถกับนี้งวดลูกกับแม่
อืม
แล้วตอนนั้นหันไปก็มีแต่ลูกกับเมียกับครอบครัวแต่อย่างอื่นอย่างใดไม่มี นี่ไอ้ายโรงงานเกิดขึ้นได้ยังไง แม้ว่ามันเป็นหุ่นส่วนเด้แต่ มันก็เหมือนที่จะเป็นนั่นแหละ เป็นอย่างเผยคือใส่ซื้อว่าโรงงานแคบหมู แล้วมีฟินแลนด์ตามท้ายนี่แหละ อันนี้ว่าบ่ได้อวยเด้อเรารู้กันเอง และข่อยมาเฮ็ดอยู่นี่ข่อยก็บอกเสมอว่า เป็นอย่างเราคือปุ๊บปั๊บข่อยคือมาโหลด นี่
วาตาโทกิงกัง
ใจกับใจ
กิงกังรู้เรื่อง
เนี่ย พี่หนุ่มเมือนว่างบ่บ่ว่างมาได้ขอกับว่าว่างครับ
อืม
ข่อยบ่เคยปฏิเสธ บอกให้เลยว่าข่อยไม่เคยปฏิเสธผู้ชายคนนี้นะเพราะว่าข่อยเฮ็ดด้วยใจข่อย และข่อยบ่เคยไปขี่โง่พร้อมอันนี้คือจริง ก็ทำจริงแล้วก็ได้จริง วันนี้ให้แค่นี้ วันข้างหน้าค่อยได้คืนกับคืนกว่านี้อีกค่อยบอกให้
เยอะ เยอะมาก
ได้อะไรอะ
จริง
ทั้งนาฬิกาแล้วก็ทองคำ
ลูก โอ้ หนึ่งบาท
นี่นี่ที่อยู่ที่มืออยู่ที่มือ
ใช่ละอยู่ใช่ละเอาถอดไปแล้วอยู่ในกระเป๋าแล้ว
มาตอนแล้ว สวยไหมแม่ให้แม่ดูหน่อย
ยังไง
โอ
ทั้งนาฬิก้า
ย ให้จับไม่เด้อสัน
อย่าจับมันสิเขาเล็บ เล็บเป็นเงาอยู่ แล้วก็ทองนะครับขอบคุณพี่หนุ่มด้วยก็
แหวน
โอ้ยโชว์หน่อย
แหวนสวย
ชวนไปแล้ว ก็
เปิดดูเลย
ให้มาเท่าไหร่ก็ให้ได้เยอะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มให้นะคะ
ขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น
สาธุนะ
พี่หนุ่มให้
การการที่เราให้อะไรแบบเนี้ย
ครับ
เรายิ่งให้เรายิ่งได้รับนะ เพราะว่าบอกบอกพี่หนุ่มเสมอว่า
จริง
พี่หนุ่มทำอย่างนี้แล้วพี่หนุ่มจะได้คืนเยอะ แต่แต่แต่ละครั้งพี่หนุ่มทำก็เป็นไงล่ะ
จริง กลับคืนเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ขอพูดเรื่องอะไรบ้างเนาะ
ใช่
พี่หนุ่มจะเฮ็ดโดจะจะได้หลายกว่าเก่าดอกข้าวหนึ่งแบบบึมบัมบึมบัมมาเลยล่ะ
จริง อันนี้จริง คือคือมันบอกว่าใดแต่มันใด
อืม
อันนี้คือจริง ใครไม่เชื่อก็ลองทำดู
อืม
นะครับ บอกให้เลยนะ ก็ปีนี้นะครับ ขอให้บอสจะเดินจะเดินยิ่งไปอายุนะครับ มันคนยืนเนาะเดินทางไปใส่ตลอดปลอดภัยนะครับ เป็นที่รักให้กับ FC ทุกท่านตลอดไปนะครับสาธุสาธุนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หนุ่มด้วยที่ อ่า ก็ไม่ทอดทิ้งเราพี่เราก็ไม่ทอดทิ้งพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็ไม่ทอดทิ้งเราในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งก็ถือว่าเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์อยู่ด้วยกันได้ยาวนะครับ ผมในวันที่พี่หนุ่มอย่างที่กล่าวคือมาล้มไม่มีใครเราก็ตอนนั้นเราช่วยเราไม่ได้หวังว่าสิ่งใดตอบแทนแล้วเราเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรแบบนี้ซ้ำ
แม่น
บริคิดว่าจะต้องไม่เห็นอย่างแคบหมูอีเงี้ยร่างกายบริคิดคิดแต่ว่าทำไปทำไปด้วยความตั้งใจแล้วก็จับใจ แล้ววันนี้พอมันทำไปแล้วมันเกิดสิ่งที่ดีตามมา
ใช่
มันบอกเลยว่าบางพืชเพื่อการผลเนี่ยมันก็ดูว่าตอนนั้นน่ะคนที่เขาลมน่ะใครจะไปคิดว่าคนที่เขาลมสามารถเติบโตขึ้นมาได้ จากที่เราช่วยช่วยเหลือ
ใช่
เราช่วยเหลือเราก็มัวจะสิเดไปไหนซ้ำไหนเขาก็จะตามห้องกันใจนะครับนั่นน่ะพี่น้อง
กำไรบ่หูจ้ามันมีบ่มีเอามาข่อยจัดการให้
ใช่
ข่อยซอยเจ้าเอง
เอามาร้อยกระปุกร้อยกระปุกวันนั้นทำยอดขายแตกเป็นสิบสิบยี่สิบล้านกันวันนี้
จริง
จริงๆ
ปีเดียวด้วยซ้ำ
ไม่ถึง เอาตรงนั้นไม่ค่อยถึงมันไม่ถึงปีนะ
ยังไม่ถึงปีเหลืออีก เพราะว่าเริ่มใจายบอลประมาณครบปีพอดีมิถุนา
ใช่ยังไม่ถึงปีนะครับก็ขอบคุณพี่หนุ่มและขอบคุณ
นะ
FC โตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่ฟินแลนด์ด้วยครับพรุ่งนี้เจอกันโดยทั้งวันอีกพี่หนุ่มก็มาตะเวนกับมานั่นกับมือนี่กับผ้าสีเกียรไปไทยบี้แล้วก็มือก็ต้องไปเบิ้งเครื่องซุปเครื่องเสร็จเจ้าอีก
ครับครับครับสวัสดีครับ ใช่
มือสอบก็ต้อง
ไปรับพระ
นำโมตัสสะภะคะวะโตอีก
แม่นครับ
นะครับผม
เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ